โอ้โห แล้วก็ผ่านมาที่ อ่าฝั่ง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะฮะตอนนี้บาโบก็อยู่ที่ สถานีรถไฟฟ้าเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะสถานีรถไฟฟ้าศาลาแดงเนาะพี่น้องเนาะที่ อ่าเป็นสถานี บี ที เอส สายสีลมเนาะพี่น้องเนาะมาจากอ่าสนามกีฬาไปบางหว้านั่นเอง ว้าว นี่คือประเทศไทยนะฮะนี่คือความเจริญ มาเบิ่งมุมนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะมุมนี้เลยครับนี่เลยความภาคภูมิใจของเมืองไทยนะครับ นี่คือธงชาติไทยนะฮะ ว้าวปลิวไสวนะฮะ เห็นแล้วก็ที่ว่ามีความเป็นเอกราชนะฮะเดี๋ยวบาโบจะเดินทางไปที่สถานี อ่า ช่องนนทรีเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องไปเบิ่งความเจริญอีก อีกจุดจุดหนึ่งพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวเดินทางไปน้ำบาวโบเลยกันแล้วกันแต่ว่าตอนนี้นะฮะจะขึ้นรถบ่ทันแล้ว บาวโบก็ล่อขบวนขั้นใหม่มากเนาะพี่น้องเนาะขบวนใหม่มานะฮะ บี ที เอส สายสีลมเนี่ย จะสิเดินทางไปที่ สถานีช่องนนทรีเนาะพี่น้องจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งความอลังการอีก หนึ่งสถานีที่ตื่นเต้นนะฮะ อ้าวเดินทางไปเลยพี่น้องเอ๋ย ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในรถบาวโบจ้าบอถ่ายคลิปวิดีโอเนาะ ตอนนี้บาวโบเองก็ที่ว่ามาฮอดสถานี ช่องนนทรี เราจะมาดูความอลังการและความเจริญเนี่ยของสถานีแห่งนี้นะ จะมองเห็นรถไฟฟ้าแล่นมาที่ท่านผู้ชมนะฮะมาจากสถานีบางหว้านะฮะ โอ้โห นี่คือรถไฟฟ้าสายนะฮะสายสีลมนะฮะบางหว้าสนามกีฬาแห่งชาติโอ้โหรถไฟเกือบตำกันพี่น้องเอ๋ยนะฮะแต่ว่า บ่ตำกันเนี่ย คือเพราะว่าเพิ่นจะมีร่างคู่ นะฮะบ่แม่นร่างบ่แม่นร่างเดียวที่จะสลับกันเวลาแล่น ตอนนี้บาโบเองก็ที่ว่าอยู่บนสถานีอ่ารถไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ บี ที เอส นะฮะสายสีลม จุดด้านล่างก็เป็นถนนนราธิวาสนะฮะด้านหน้าก็จะเป็นแยกสาทรนะฮะ ก็ที่ว่าถนนอ่ สถานีรถไฟฟ้าเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยหรือว่าอ่ารถไฟฟ้านะฮะสายสีลมสนามกีฬาแห่งชาติเนาะพี่น้องเนาะเป็นอ่าเส้นทางเริ่มต้นจากแยก อ่าถนนราชพฤกษ์นะฮะตัดกับถนนเพชรเกษมนะฮะไปตามถนนราชพฤกษ์แล้วก็ผ่าน อ่าแยกถนนราชพฤกษ์ตัดเก่าตัดกับถนนพุทธกาลเนาะพี่น้องเนาะผ่านแยกรัชดาตลาดพลูแล้วก็ผ่านแยกตากสินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ที่สะพานตากสินนะฮะไปตามถนนสาทรเลี้ยวซ้ายเข้าถนนช่องนนทรีนะฮะผ่าน อ่าถนนสีลมนะฮะผ่านสวนลุมพินีถนนราชดำริและก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนพระรามที่หนึ่งนะฮะไปสิ้นสุดที่บริเวณสนามกีฬาแห่งชาติเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็ถือว่าเป็นระยะทางสิบสี่กิโลเมตรนะฮะสิบสี่สถานีรวมทั้งสถานีสยามและสถานีเซนต์หลุยส์โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะเห็นตึกสูงใหญ่ที่ตระการตา ฝั่งนั้นจะมองเห็นเนี่ยสกายวอล์กเอบาบูเอิญเอิญโค้งสร้างกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะกระดูกช้าง <laughs> ฝั่งนี้จะมองเห็นอู้ นี่เลยตึก King Tower มหานครนะฮะตึกที่มีจุดชมวิวสูงที่สุดนะฮะ ของประเทศไทยก็ว่าได้ป้าโธ นี่แหละอีกหนึ่งความตื่นเต้นที่บ่าวโบอยากให้พี่น้องได้รู้ได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวเราจะย่างไปตรงสุดฝั่งนั้นทุกท่านเอ้ยนะไปเบิ่งภาพบรรยากาศของ ความเจริญเอ้าเดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่งรถแล่นมาอีกจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ๋ยนะฮะเบิ่งรถที่แล่นมาจาก อ่าเส้นทางที่มาจากวังว่าเนาะทุกท่านเนาะ เดี๋ยวรอให้รถไฟแล่นมาจากฝั่งนี้ซะก่อน นี่แหละคือความเจริญที่บาวโบเองอยากถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมนะฮะ เพราะว่าสิเป็นทางบ้านนะฮะของบาวโบและก็ทั่วโลกเลยเนาะพี่น้องเนาะอยากให้มาเห็นความเจริญของประเทศไทยนะครับ มาเที่ยวเมืองไทยบอกกันเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน โอ้ บาวโบเองก็อยากแนะนำอีกหนึ่งสถานที่เนาะพี่น้องเนาะ บี ที เอส สายสายสีลมพี่น้องเอ๋ยนะเมื่อมาสถานีช่องนนทรีนะอยากให้ลงมาสัมผัสกับบรรยากาศด้านล่างเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าบนชานชาลาเนี่ยจะมองเห็นตึกที่อลังการเนี่ยความเจริญของ ถนนแห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะโอ้รถไฟตามกันพี่น้องเอ๋ยนะฮะบ่ได้ตำเด้บ่ได้ตำตำหรือบ่ตำโอ้ นี่แหละคือสิ่งที่บาวโบอยากเห็นเนาะรถไฟจะแล่นสวนกันนะฮะมีอีกหนึ่งจุดนะฮะถ้าอยากให้ถ้าอยากเบิ่งความงามเนาะพี่น้องเนาะแนะนำให้ที่ที่เอ่อ ร้านอาหารเด้อพี่น้องเด้อนะฮะตรงโค้งนะฮะร้านอาหารอาจจะเป็น อ่าตรง ตรงโค้งๆนะเนาะพี่น้องเนาะตรงอ่าแยกอ่า ใกล้กับถนนสีลมนะฮะจะเป็นวิวสีงามเดี๋ยวบาวโบจะเดินทางไปต่อกันแล้วกันทุกท่านเอ๋ย เดี๋ยวจะไปถ่ายอีกมุมมุมหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่จะ อำลาคลิปกับทุกท่านนะฮะนี่คือคลิปวิดีโอที่บาบูเองถ่ายทำนะพี่น้องนะเป็นคลิปล่าสุดเลยนะฮะช่วง ปลายปลายเดือนเมษายนนะฮะของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเอง บาบูเองก็ถือว่าถ่ายคลิปการเดินทางของตัวเองไปหันมานี่เนาะพี่น้องเนาะไปฝุ่นมาพี่นะฮะจุดใดดีก็อยากนำเสนอนะฮะคลิปของคลิปวิดีโอบาบูนะฮะอยากนำเสนอในมุมมองที่ดีเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ อ่าแล้วก็มีมุมมองที่บ่ดีแล้วก็มีนะฮะแต่ว่าเลือกที่จะเฮ็ดนะฮะเฮ็ดในมุมมองที่ดีนะฮะเพื่อนำเสนอเรื่องเล่าวดีๆนั่นเอง ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองนะฮะเดี๋ยวบ่าวโบจะเดินไปอีกฝากฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะที่มุ่งหน้ามาจากทางสนามกีฬา อีกฝากฝั่งหนึ่งท่านผู้ชมนะฮะจากนะฮะ รถไฟฟ้าสายสีลมที่ฝั่งนั้นมาจากสนามกีฬานะฮะท่านผู้ชมครับสิบสี่สถานีสิบสี่กิโลเมตรนะฮะบ่าวผมเองก็ถือว่าได้เบิ่งข้อมูลเล็กๆน้อยๆท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะ เริ่มต้นจากแยกถนนราชพฤกษ์นะฮะไปสิ้นสุดที่หน้าสนามกีฬานะฮะ โอ้โห แล้วก็ผ่านมาที่ ฝั่ง เอางี้ดีกว่านะฮะถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะมาเนาะเดินทางโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ก็ถือว่าเปลี่ยนสถานีอยู่ที่สถานีสยามเนาะพี่น้องเนาะด้านหน้าของบาบูจะเป็นแยกสีลมนะฮะถนนนราธิวาสนะฮะตรงไปสุดเลยก็จะเป็นถนนสุรวงศ์นะฮะเลี้ยวขวาไปก็จะเป็นถนน สีลมนะฮะตรงไปก็จะเป็นพระรามสี่นะฮะ เกือบเกือบสองกิโลเมตรนะฮะบนถนนสีลมที่มีการเล่นสงกรานต์ที่อลังการเนาะพี่น้องเนาะอ๋อ นี่คือประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์นะฮะนี่คือกรุงเทพนะฮะโอ้มองไปไกลๆฝั่งนั้นนะฮะจะเห็นผู้คนนะฮะเฮ็ดกิจกรรมอยู่บน ดาดฟ้า มองมาตรงนี้พี่น้องเอ๋ยเนี่ยจุดนี้ นี่เลยนะอยากแนะนำให้ท่านผู้ชมได้มานะครับถ้ามาก่อนบ่ายสามเนี่ย ค่าขึ้นไปรับชมบรรยากาศเนี่ยครับแปดร้อยแปดสิบบาทเนี่ยถ้ามาหลังบ่ายสามครึ่งเนี่ยพันแปดสิบบาทเนี่ยฮะ คุ้มค่าแน่นอนนะฮะจะมองเห็นวิวกรุงเทพสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยครับมองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมองเห็นตึกหลายตึกเนี่ยฮะมองเห็น ทางด่วนนะฮะบรรยากาศยามค่ำคืนนะฮะจะเห็นแสงไฟสวยงามตระการตาเลยทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละคือประเทศไทย บ่าวเองก็อยากนำเสนอในสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจออกสู่สายตาชาวโลกนะฮะ อยากให้เห็นถึงความเจริญอยากให้เห็นถึงความ ที่คนไทยเนี่ยฮะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องมีสัจจะและวาจานะครับลงมือทำเนี่ยถึงประเทศไทยถึงได้เจริญเนาะพี่น้องเนาะมี เอฟ ซี หรือว่าคนไทยมันสอนบ่าวบอกว่า ถ้าอยากจะเลื่อนขึ้นจากประเทศไทยนะถ้าเสียอีหยังนะฮะต้องคำบอกเป็นคำเบาเนี่ย คำพูดเป็นคำพูดสัจจะเป็นสัจจะนะฮะพูดแล้วต้องทำนะฮะพูดอ่าพูดแล้วต้องลงมือทำนะฮะไม่ใช่เน้นพูดอย่างเดียวไม่ใช่เน้น แต่ขี้โม้นะครับไม่ลงมือทำเนี่ยครับคนไทยถึงจะเจริญได้นะครับเพราะการทำเพราะการลงมือทำเพราะการขยันซื่อสัตย์และอดทนเนาะพี่น้องเนาะสัจจะวาจาคือที่มั่นอย่างแท้จริงนี่คือรถไฟสายสีลมครับท่านผู้ชมครับที่มุ่งหน้ามาจากสนามกีฬานะครับจะมุ่งหน้าไปสถานีบางหว้านะครับโดยจะขับรถผ่านโอ้โหโดยจะผ่านสะพานตากสินที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะท่านผู้ชมครับนี่เลย เป็นคลิปที่บ่าวผู้เองอยากนำเสนออีกหนึ่งคลิปนะฮะอ่าโธ่ ความเจริญของประเทศไทยที่ขับรถผ่านมานะฮะ นี่แหละท่านผู้ชมเอ๋ยที่บ่าวผู้อยากนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้สัมผัสกับความอลังการของประเทศไทย บ่าวผู้จะเดินทางไปต่อนะฮะวันนี้วันนี้มือนี้คลิปนี้จะไปใส่ท่านผู้ชมฝากติดตามตอนต่อไปกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมท่านใดที่มักก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวโบสนับสนุนบ่าวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันสำหรับคลิปนี้มือนี้บ่าวโบเองสิขอกล่าวคำว่าสำบายดีสวัสดีครับ
ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีสัมภาระขนาดใหญ่ รถเข็น วีลแชร์ แต่การใช้บันไดเลื่อน